เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีมและแอดคาราบาว
Champion Diary บันทึกผู้ชนะกันนะครับนะฮะเราจะคุยกับเจ้าตัวนะครับสดๆเลยนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องราวของการดำเนินชีวิตดำเนินธุรกิจว่าเอ๊ะเป็นยังไงทำไมถึงจะประสบความสำเร็จได้ถึงขนาดนี้นะครับมาแล้วสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเสียงดังนิดนึงนะครับ
สวัสดีครับ
คุณ ผมเรียนสายคุณอะไรเอ่ย
ตั้งวัดลง
รู้สึกสัญญาณไม่ค่อยชัดเจนนะครับคุณตั้มนะครับ
ครับครับตั้งครับ
คุณตั้มนะครับคุณตั้ม แนะนำตัวให้ชาวลูกทุ่งมหานครได้รู้จักนิดนึงครับชื่อจริงชื่ออะไรนามสกุลอะไรครับคุณตั้มครับ
ผมตั้มครับณรงค์ ทับจวงครับ เป็นของร้านข้าวปั้นขาหมูเยอรมัน ครับ
คุณตั้มนะครับทับสวงนะครับ เป็นเจ้าของร้านข้าวปั้นขาหมูเยอรมัน ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
อยู่ที่จังหวัดราชบุรีอำเภออะไรครับ
อำเภอโพธารามครับ
อำเภออะไรนะครับ
อำเภอโพธารามครับ
อำเภอโพธารามโอ้ที่นั่นเนี่ยเขา เรื่องชื่อในเรื่องของเต้าหู้อะไรต่างๆนานาใช่ไหมแต่ก่อนที่เราจะพูดคุยกันนะครับขออนุญาตให้คุณตั้ม อยู่ในที่ที่สัญญาณมันชัดเจนนิดนึงได้ไหมครับคุณตั้ม
เดี๋ยว ถึงแล้วผมอยู่ชัดเจนแล้วครับ
ตอนนี้ชัดเจนขึ้นแล้วนะครับนะฮะเรียนอย่างนี้ครับคุณตั้มนะครับวันนี้คุณตั้มเป็นบุคคลต้นแบบนะครับในช่วงเวลา Champion Diary นะครับบันทึกผู้ชนะนะครับนะฮะก็เราจะเรียนรู้เรื่องราวชีวิตของคุณตั้มกันนะครับว่า ไปยังไงมายังไงนะครับถึงประสบความสำเร็จนะครับคือปกติขาหมูเยอรมันเนี่ย เราก็ไม่เห็นได้ทานกับข้าวปั้นเลย ก่อนหน้าจะเป็นข้าวปั้นขาหมูเยอรมันเนี่ยนะครับคุณตั้มทำอะไรมาก่อนนะครับไล่มาตั้งแต่ เรียนจบเลยนะครับทำอะไรมาก่อนครับ
โอ้เดิมก็ทำงาน โรงงานนะครับ
ทำโรงงานมาโรงงานอะไรครับเกี่ยวกับอะไรครับ
โรงงานทอผ้าครับ
โอ้โรงงานทอผ้า ที่โพธารามเลยไหมครับ
ครับที่โพธารามเลย
อ๋อนะครับ
แต่เดิมเป็นคนชอบทำอาหารทำกับข้าวอยู่แล้วครับ
อ๋อครับ
ก็ได้มีโอกาส ไป เขาเรียกไงไปฝึกงาน ที่ร้านอาหารดัง ในกรุงเทพแห่งหนึ่ง
ครับบอกชื่อร้านได้ไหมครับ
มันออกอากาศได้ไหมครับ
ได้ทำไมอ่ะ
ก็เป็น ไปฝึกงานอยู่โรงเบียร์ตะวันแดงครับ
โอ้โห โรงเบียร์เยอรมันถึงว่าสิทำไมเป็นขาหมูเยอรมันนะครับนะเขาขึ้นชื่อนะครับสาขาไหนครับสาขาพระราม3หรือเลียบทางด่วนครับ
พระรามสามครับ
พระราม3นะครับอ่ะ แล้วฝึกงานอยู่กี่ปีครับเนี่ย
ฝึกงานอยู่ไม่กี่เดือนครับก็ได้มาเป็นหัวหน้ากุ๊กอยู่ร้านอาหารที่โพธาราม
อืม
ครับผมก็ประกอบอาหารด้านนี้มาประมาณ1 ปี ผมเป็นคนชอบอิสระครับ ไม่อยู่แบบ
ครับ
ยังไงอะ เป็นลูกน้องใครอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยลาออกจากร้านอาหารนั้น
ครับ
แล้วก็มา ลองเปิดกิจการของตัวเอง ลองทำขาย ส่งตามอำเภอโพธารามตามราชบุรีอย่างเงี้ยครับ
ทำอะไรครับ
งานทำขาหมูเยอรมันเนี่ย
โอ้ทำขาหมูเยอรมัน ขายส่งไม่มีหน้าร้านเนาะ
ไม่มีอะไรครับทำตามออเดอร์ครับ แล้วก็ได้ไปรู้จักโต๊ะจีนเจ้าหนึ่ง เขาก็ได้มาชิม ขาหมูผม แล้วก็เขาก็ถูกใจอะครับ
อืม
ก็เอาเมนูของผมเนี่ยไปขึ้นโต๊ะจีนเขา จนได้มีคนแบบปากต่อปากรสชาติปากต่อปากติดกันแบบ มัน มีเป็นแบบยังไงครับมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นอย่างเงี้ยครับพี่
ครับ
ก็เลยทำ ผมได้ติด1 ใน 5ของร้านขาหมูที่ อร่อย ระดับประเทศเหมือนกัน
ครับ
ครับผม
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ โต๊ะจีนได้แบบ ดูแลทางคุณตั้มไปเรียบร้อยเรามาเปิด
ก็
อยู่ที่ไหนอะไรยังไงครับ
รู้จักมากขึ้น แล้วก็ได้พอดีได้ออกสื่อของพวก หนังสือพิมพ์มติชน แล้วก็ได้ออกรายการโทรทัศน์ คนก็รู้จัก มากขึ้นแล้วก็ อีกจุดหนึ่งของผมก็คือผมขายในราคาที่แบบ ไม่แพงมาก ทุกคนสาม
ขาเท่าไหร่ครับขาเท่าไหร่ครับ
ขามันจะมี ส่วนใหญ่ก็จะ ชุดหนึ่งก็พร้อมน้ำจิ้มผักดองก็ชุดละ250 บาท
โอ้ไม่แพงนะครับ
ครับผมขาหนึ่งก็ไม่น้ำหนักก็จะอยู่ไม่ต่ำกว่า700 กรัมครับ
แถวราชบุรีนี่เขาก็เลี้ยงหมูกันเยอะเนาะ
ครับผมครับผม
วัตถุดิบที่เราได้เนี่ยก็คือที่มาทำขาหมูเยอรมันก็อยู่ในราชบุรีนั่นแหละใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับก็อยู่ในราชบุรีครับร้าน
แล้วทุกวันนี้เรา ถือว่าเราประสบความสำเร็จไหมครับนะฮะหลังจากที่สื่อมาสัมภาษณ์มาแบบ ประโคมข่าวกันเยอะตอนนี้ร้านประสบความสำเร็จยังไงบ้างครับ
ก็โอเคครับเป็นอะไรที่แบบ น่าเหลือเชื่อน่าเหลือเชื่ออย่างหนึ่งครับ
ครับ
เพราะลูกค้ามากมากมายเลยครับเยอะมาก ทั้งต่างจังหวัดในจังหวัด ก็ออเดอร์ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ ยอดขายต่อเดือนเป็นยังไงบ้างครับคุณตั้มครับ
ยอดขายต่อเดือนก็ ประมาณ300 ถึง 400 ขานะครับ
โอ้300 ถึง 400ขาเลยนะฮะ
ครับผม
โอ้โห นะฮะสุดยอดมากๆนะฮะ
ครับผมก็สามารถ สร้างเลี้ยงครอบครัวเลี้ยง พ่อแม่แล้วก็ สามารถแบบ ปลดหนี้ก้อนใหญ่ๆได้ครับตั้งแต่เริ่มทำมาเนี่ยครับ
ครับ แล้วทีนี้ผมขออนุญาตถามนิดนึงเนี่ยก่อนจะเป็น ข้าวปั้นนะครับขาหมูเยอรมันเนี่ยมันต้องมีเรื่องราวของ การลองผิดลองถูกอยู่แล้วเพราะไปฝึกงานที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงสาขา พระราม3ใช่ไหมครับฝึกงานอยู่แป๊บเดียวแล้วอยู่ยังไงทำไมถึงมาทำเองแล้วก็ไปเป็นลูกน้องเขาก่อนที่ร้านอาหารนะฮะมีการลองผิดลองถูกยังไงอุปสรรคในเรื่องของการดำเนินธุรกิจมีอะไรบ้างครับคุณตั้มครับ
ก็ถามว่าอุปสรรคแรกๆก็คือไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบ ไม่ว่าจะเป็นการ จัดส่ง ช่องทางให้ลูกค้าอย่างเงี้ย ผมก็จะติดปัญหา เพราะสมัยก่อนก็คือเราไม่มีอะไรเลยครับมันมีมอเตอร์ไซค์คันเดียว
โอ้ ฮะ
ก็ ขนส่งแค่ไหนลูกค้าสั่งแค่ไหนเราก็ต้องวิ่งมอเตอร์ไซค์ไปส่ง ระบบการจัดส่งมันไม่เหมือนสมัยนี้ครับพี่
ครับ
ครับผมเดี๋ยวนี้ก็คือ มีรถห้องเย็นรถอะไรอย่างเงี้ย ในการจัดส่งสินค้าของเราครับมันก็สะดวกขึ้นสมัยก่อนมันไม่มีครับ
ครับ
แต่ก็จะส่ง ในเฉพาะ จังหวัดของเราต่างจังหวัดก็จะไม่ค่อยได้ รับประทานกันเท่าไหร่ ก็วัตถุดิบ บางช่วงก็ขาดตลาดยิ่งช่วงที่ว่าหมูเป็นโรคเยอะๆนะครับ ก็คือวัตถุดิบเราจะไม่ค่อยมีผมก็ต้องไปทำอย่างอื่นแทน ขาหมูบางทีก็ทำพวก น้ำพริกทำพวกทอดมันกุ้งอะไรอ่ะขายแทนขาหมูไปเป็นบางช่วงนะครับพี่
ครับ
ก็ คุกผ่านมาครับปล่อยไปเที่ยวมาอยู่จุดนี้
แล้วในช่วง พิษของสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านพ้นมาประมาณ2ปีเศษๆเนี่ยกระทบอะไรบ้างไหมครับคุณตั้มครับ
ตอนนี้ครับเรื่อง การเรื่อง พวกออเดอร์พวกอะไรมันก็วัตถุดิบมันก็ไม่ค่อยจะมีออเดอร์มันก็จะน้อยลงอย่างเงี้ยครับ ครับผมมันก็ลำบากนะครับ
ครับ
แต่เราก็ผ่านวิกฤตตรงนั้นมาได้ครับเพราะเราไม่ได้อยู่เฉย เราหานู่นนี่ทำแทน ออเดอร์ของเรา จากเคยเรามีขาหมูอยู่10ขาอย่างเงี้ยพี่เราก็อาจจะขายลงลดลงเหลือ5ขาแต่เราก็เอาตัวอื่นยัดแทนไปอย่างเงี้ยครับพี่ก็มองตัวเองเป็นอื่นในทุกวันนี้ครับ
ครับ เวลาเราเกิดปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆนานา เคยคิดท้อเนี่ยแล้ว เราแก้ หรือมีพลังใจในการดำเนินธุรกิจต่อไปยังไงบ้างครับคุณตั้มครับ
ก็ ส่วนใหญ่ก็ จะมานั่ง คุยปรึกษากับครอบครัวดูครับส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนที่แบบ มีอะไรจะ นั่ง ปรึกษาแล้วก็แบบ เราจะไปทางไหนดีเราจะไปอะไรยังไงดีทุกคนก็คือรอบข้างผมอะ ผมเป็นคนโชคดีแหละ
ครับ
มีคนรอบข้างคอย support คอยผมตลอดครับ ดีแล้วก็ไอดอลของผมก็คือลูกชายผมครับ ก็คือเขาทุกอย่างเขาอายุประมาณ13 12 13ขวบเนี่ยครับเขา
ครับ
คอยดูคอยช่วยผมตลอด ก็คือเป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจให้ผม ได้สู้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ครับ
อืม
อ๋อครับ
นะฮะวันนี้ก็ถือว่าเป็น ความสำเร็จนะครับอีกขั้นหนึ่งนะครับนะฮะของ เจ้าของร้านนะครับข้าวปั้นนะครับขาหมูเยอรมันที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีคือถ้าใครอยากจะไปทานเนี่ยมี อยู่พิกัดอยู่ตรงบริเวณไหนครับคุณตั้มช่วยบอกนิดนึง
ผม อยู่แถววัดกำแพงเหนือครับตำบลบ้านสิงห์อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับ หรือถ้าใครอยากจะทาน ก็ สามารถโทรมาสั่งล่วงหน้าได้เลยครับเพราะที่ร้านเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีที่นั่งร้านครับไม่มีหน้าร้าน
โอ้ไม่มีหน้าร้าน
ครับผม จะทำตามออเดอร์ เท่านั้นแล้วก็ทำแบบส่งทั่วประเทศนะครับ
โอ้ทำส่งทั่วประเทศเลยนะฮะทุกวันนี้เนี่ยแค่ทำส่งทั่วประเทศก็ถือว่าไม่หวัดไม่ไหวแล้วนะเดือนหนึ่ง200-300ขานี่ถือไปเยอะเลยนะครับ
ครับ
นะครับนะฮะแล้วผมถามนิดนึงว่า ทำไมถึงใช้ข้าวปั้นมาทานกับขาหมูเยอรมันได้ยังไงอะครับ
จริงๆแล้วข้าวปั้นชื่อข้าวปั้นนี้คือเป็นชื่อลูกครับพี่
อ๋อผมคิดว่า
ข้าว หมูครับ
<laughs> ปกติขาหมูเยอรมันจะทานกับมันฝรั่งหรืออะไรต่างๆนานาใช่ไหมครับ
ปั้น ใช่ส่วนใหญ่ของอยู่เยอรมันผมก็จะทานกับน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็มีผักดองสามรส ผัก
ครับ
ผมก็จะเป็นค่อนข้างรสจัดเข้มข้นเลยครับ
ครับ
กรอบ ครับ
ทุกอย่างวัตถุดิบเราทำเองประกอบทำเองหมดทุกอย่าง
ทำเองเลยครับ
นะครับนะฮะ ถ้าใครสนใจนะครับนะฮะอยากจะไปอุดหนุนนะครับนะฮะ ร้านข้าวปั้นขาหมูเยอรมันของคุณตั้มน่าจะต้องติดต่อที่ไหนอะครับคุณตั้ม
ติดต่อผ่านเบอร์ 093-949-8092 หรือเพจข้าวปั้นขาหมูเยอรมัน ครับผม
หรือใครอยากจะเรียนรู้เรื่องการทำธุรกิจนะครับเรื่องราวของการต่อสู้ชีวิตอะไรต่างๆนานา ก็สามารถคุยกับคุณตั้มได้เลยนะครับที่ 093-949-8092 นะครับ
ครับผม
093-949-8092 นะครับนะคุณตั้มยินดีที่จะแบ่งปันแชร์ประสบการณ์ให้กับ
ใช่
ชาวลูกทุ่งมหานครได้เรียนรู้เรื่องราวของชีวิตของคุณตั้มด้วยนะครับ
ครับยินดีครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีมและแอดคาราบาว
สวัสดีครับน้าแอดครับ
สวัสดีครับพี่จิ้งครับ
น้าแอดครับ เจอ คนที่ ไปฝึกงานที่โรงเบียร์เยอรมันสาขาพระราม 3แล้วก็มาออกมาทำธุรกิจของตัวเองแล้วคุณตั้มชีวิตเป็นยังไงบ้างครับน้าแอดมีคอมเมนต์ไหมครับ
ก็ดีครับคือว่า คนเราเนี่ยนะครับมันก็ต้อง ถ้าใครมีความสามารถที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจเองเราก็สนับสนุนนะ
ครับ
ให้ออกไปทำอย่างเงี้ยเพราะว่าคนเราเกิดมาครั้งเดียวเนี่ย ก็ต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตถ้าเรามีทุนรอนหรือว่ามีความพยายามมีความตั้งใจ แล้วก็อย่างคุณตั้มเนี่ยก็แสดงว่าประสบความสำเร็จว่าขาหมูเยอรมันของพี่เสถียรเนี่ยที่โรงเบียร์มีเอกลักษณ์
ครับ
แล้วมันก็มีเทคนิคการทำนี่ ครั้งหนึ่งทางซีพียังเคยส่งทีมมาขอเรียนแล้วพี่เสถียรนะว่าสอนไป นะครับคือให้ไปต่อยอดได้ ครับ คือเราไม่เคยหวงสูตรเลยอาหารเนี่ยนะครับที่
ครับ
ขายในโรงเบียร์ มาขอให้หมด นะครับเพราะว่าเป็นวิทยาทานไปอย่างคุณตั้มออกมาจากที่นั่นแล้วก็ได้สูตรมานี่ก็ถือว่าโอเค ครับ ทำให้ดีเพราะว่าลงขาหมูโรงเบียร์เนี่ยอร่อย
ครับอร่อยมากขึ้นชื่อมากนะครับ
ครับกินของนอกยังไม่อร่อยเท่านี้
<laughs> เรียกว่าต้นฉบับเยอรมันเนี่ย ยังไม่สู้นะฮะ คุณตั้มครับยังอยู่ในสายพร้อมพูดคุยกับน้าแอดไหมครับ
ขอบคุณมากเลย ครับ
คุณตั้มครับมีอะไรจะพูดคุยกับน้าแอดไหมครับ
ก็ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับ ความรู้ทุกอย่างครับ ผมก็มีน้าแอดเป็นไอดอลเหมือนกันนะครับ คนเราต้องสู้ชีวิตครับ
ครับ มาถูกทางแล้วล่ะ
ครับ
แทนที่เราแทนที่จะเป็นลูกจ้างแล้วเรามาประกอบธุรกิจเองได้มันก็มีความ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีกว่าใช่ไหมแล้วก็มีอนาคตกว่า
ครับผม
ทางนะครับตามครับ
นะครับคุณตั้มมีอะไรจะ พูดคุยกันแอดเพิ่มเติมไหมครับ
เหมือนกันครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกอย่างครับ
ขอบคุณทุกๆอย่าง
ก่อนที่ฝึกงานก็เคย แม่ก็เคยไปเล่นคอนเสิร์ตอยู่อะครับ
ครับ ใช่ผมก็เล่นประจำแหละโรงเบียร์ครับ
ครับผมครับผม
ครับ
ผม
อ่ะ
ว่าไม่ เห็น ส่วนใหญ่ก็จะเห็นได้ยินแต่เสียงนะครับ แอบดูบ้าง
อยู่ในครัวไง
<laughs>
ผมอยู่ในครัวอยู่ข้างหลังเลยครับ
อยู่ในครัวก็จะเป็นเงี้ย
ครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับคุณตั้มณรงค์ ทับสวงนะครับนะฮะบุคคลต้นแบบนะครับในช่วงเวลา Champion Diary นะครับเจ้าของร้านข้าวปั้นขาหมูเยอรมันนะครับขอบพระคุณมากนะครับคุณตั้ม
ครับครับขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับนะฮะ วันนี้ขอบพระคุณนายแอดนะครับสำหรับมุมมองเรื่องราวของ ธุรกิจอีกหนึ่งธุรกิจนะครับที่เป็นมุมมองที่เปิดกว้างให้กับบุคคลต้นแบบนะครับในช่วงเวลา Champion Diary บันทึกผู้ชนะด้วยนะครับอากาศร้อนนะครับนายแอดดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
เช่นกันครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีมและแอดคาราบาว